สวัสดีค่ะ วันนี้เกิดเหตุการณ์ <laughs> น้ำร้อนไม่มีใช้นะคะทุกคน ที่ไอซ์แลนด์ตั้งแต่เกิด เอ่อ ภูเขาไฟลาวานะคะ ลาวาทับท่อน้ำร้อนบอกมีน้ำร้อนไม่มีน้ำร้อนอาบ <laughs> มีน้ำร้อนอาบไหนเราขึ้นมาสิไหนล่ะผาแดง อ่า ส่งลิงก์แบบ วิธีการแอปเข้ามาวางหน้าจะไม่ถูก กดอันที่สอง กดอันที่สอง กดอันที่ ส่งยังไงอะ ลิงก์นี้คนอื่นขึ้นได้ผิดพลาดตรงไหนหรือ แบบใหม่ค่ะมันโชว์ เชิญแขก เดี๋ยวเดี๋ยว รอสิบนาทีก่อนลงใหม่เพิ่งขึ้นมา เพิ่งขึ้นได้แปดนาทีเอง น่าอัมพรกดตรงที่สามจุดแล้วก็เอ่อเข้า เพิ่มผู้เข้าร่วมแล้วก็ วางลิงก์ให้ให้ครูไงเนี่ย เราก็เอาลิงก์นี้แหละ คัดลอกลิงก์นี่คัดลอกลิงก์เสร็จนี่คัดลอกลิงก์ แล้วเราก็เข้าไปเพิ่มเพิ่มแล้วก็ส่งให้ นี้ไปให้ครูอ่ะ ลองลองดูสิลิงก์ไอ้นี่นะ <laughs> ลิงก์ใหม่อ่ะ เดี๋ยวให้สิบสิบนาทีแล้วลงแล้วขึ้นใหม่ มันมันมาแบบใหม่อ่ะครูมันมาแบบ ให้กดสามจุดแล้วมันมีมีแชร์แล้วก็มี เพิ่มเพิ่มเข้าร่วม เรากดไปเพิ่มเข้าร่วมแล้วก็ ส่งลิงก์ให้เมื่อวานส่งให้พี่สายพินอ่ะ พี่สายพินทำได้ นะมันจะมีแบบนี้เดี๋ยวจะให้ไปดู โทรศัพท์แบตก็หมดเลยนะ ให้ลงใหม่เหรอลงใหม่ขึ้นใหม่เหรอ ไอดูดาใหม่แล้ว หายไอดูดาเริ่ม ไอ ลองอยู่ เดี๋ยวให้ถึงสิบห้าก่อนลงใหม่ หนาวก็หนาว ความร้อนบ่มีเลยเนี่ยต้องใช้ความร้อนช่วย เนี่ย ได้ ใน ลิงก์ ลิงก์นี้ได้ฮะ
ลิงก์นี้ได้ แต่ลิงก์ก่อนนั้นไม่ได้ แต่นี่คนละเครื่องกัน เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งขึ้นไม่ได้
อ๋อ
จะได้ ก็แสดงว่าเป็นลิงก์ที่คัดลอกก่อนที่จะขึ้นเวทีมา
ไม่ได้คัดลอกก่อนนะ เอ่อ เรา
มา มาคัดลอกข้างบนเลยใช่ไหม
ไลฟ์สดแล้วเรา จ้ะ คัดลอกใน ในเครื่องนี้เลย มันแบบใหม่
อ่าใช่ใช่ แสดงว่าเป็นเหมือนที่ผมไลฟ์ให้ดูแหละ คือขึ้นเวทีมาแล้วเนี่ย ตรงที่จุดสามจุดกดเข้าไปเนี่ย มันจะบอกว่าเพิ่มผู้เข้าร่วมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วข้างในมันก็จะมีคัดลอกลิงก์ส่ง ส่งไปให้ทาง Messenger ทาง ไลน์ทางเมล
ทาง Messenger ทาง
ทางอะไร อืม
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปไว้ใน Messenger ในเครื่องที่อ่าน เสร็จแล้วก็เอาเครื่องที่อ่านน่ะ วางลงไปใน ในหน้ากระดานแชทก็ได้ เข้าใจไหม
ใน วาง วางในดานแชตไม่ ไม่เป็น <laughs>
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าใน ในเราเนี่ย มีสมมุติว่ามี
อือฮึ
Messenger ของ ของคนรู้จักอยู่แล้ว อยู่ อยู่อีกเครื่องนึง เราก็ส่งไปให้เขา คือส่งไปฝากไว้เฉยๆ นึกออกไหม
อ๋อ ไปฝากนั้นใช้ไม่ได้ ลองแล้วค่ะ ไปฝาก
ผ่าน
ลิงก์
ก็ทำให้ดูแล้วไง ผมส่งไปไว้อีกเครื่องนึง แล้วผมก็ ก็ไปคัดลอกมา ลิงก์เนี้ยผมก็คัดลอกมาจากอีกเครื่องนึงนะ
เหรอ
ที่ขึ้นเวทีมาเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องของ ของแฟน ซึ่งเขาไม่ได้เป็นเพื่อน
อ๋อ
เขาไม่ได้ทำ YouTube แต่ผมคัดลอกลิงก์ที่พี่อมพรส่งให้น่ะ ส่งมาที่เครื่องนี้ แล้วก็มากดขึ้นจากเครื่องนี้ ซึ่งเครื่องนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่อัมพร มีเฉพาะ Gmail เฉยๆ
อ๋อ
หลักการก็ทำเหมือนกันก็คือว่าเราคัดลอกลิงก์จากหน้าไลฟ์สดนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็ไปส่งนะ ส่งในหน้านี้แหละ กดเข้าไปมันก็จะมีแชร์ใช่ไหม แล้วก็ส่งให้
ค่ะมีแชร์
อืม แล้วก็ส่งให้ให้เครื่อง ให้ใครก็ได้ที่เรารู้จัก คือส่งฝากไปไว้เฉยๆในเครื่องที่อ่าน
อืมค่ะค่ะ
อ่า สมมติว่าส่งไปให้พี่
อันนี้ทำ
สมมติว่า อ่า ส่งไปให้ผมใช่ไหม เครื่องที่อ่านเนี่ยมี Messenger ไหมล่ะ เครื่องที่อ่านน่ะ
มีมี
มี Messenger ไหม
มีมี มีค่ะ
มีไลน์ไหม อะไรเงี้ย มี Facebook ไหมน่ะ เราก็ส่งไปวางไว้ตรงนั้น แล้วก็ไปคัดลอกมา ให้มันอยู่ในในเครื่องของตัวเอง พอคัดลอกมาไอ้เครื่องที่อ่านนั้นน่ะเป็นแอดมินอยู่แล้ว เป็นเจ้าของช่องอยู่แล้ว ก็สามารถวางลงไปในกระดานแชท นึกนึกภาพออกไหม
นึกภาพออกจ้าจ้า
อ่า
พอดีไม่พอดีไม่ค่อยได้ทำไม่มีใครรับ <chuckles> รับแล้วขึ้นมาไม่ได้
อ่า อย่างผมเนี่ยมีประแจใช่ไหม ผมก็จะไปไลฟ์สดของพี่อัมพร แล้วผมก็จะวางลงไป ดูนะว่าลิงก์นั้นน่ะมันจะขึ้นได้หรือเปล่า
ไหวไงมันก็เลยแบบว่าคนไข้จะโทรกลับมา ถามว่า ถ้า ปล่อยให้พี่โอเคไหมก็เลยว่าถ้าสี่ได้แต่ตีห้ามัน
อ่าอันนี้เครื่องอีสานบ้านนาโอ้ยแบตก็จะเหลือน้อยเสียบไม่เข้า
อ่า ทีนี้ผมก็จะลงไปแล้วก็ขึ้นมาจากลิงก์ที่ผมวางเมื่อกี้นะ ผมเป็นแอดมินใช่ไหม มีประแจผมก็วางให้ เห็นไหมอีสานบ้านนาพาม่วนวาง ผมก็จะลงจากเวทีไปก่อน ก็กดกากบาทออก
แล้วแล้ว ผู้เข้าออกไหมเราต้องลบอันนี้ออกใช่ไหม ครู อ้าวทีนี้รูปไม่ไปอ่ะ เอามันยังค้างอยู่นี่นะ รูปค้างอยู่ <laughs> ทำไงล่ะ ป๋า รูปมันไม่ออกไปอ่ะ รูปไม่ออก ไม่ได้ อีสานพาม่วนขึ้นไม่ได้นั่นคือน้องรัตดา
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ไม่ใช้อีกเครื่องหนึ่งขึ้นไง ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
เออ ก็ขึ้นมาได้อยู่นะ แปลกตรงไหน ขึ้นได้ลงได้ปกตินี่แหละตามลิงก์
เอ่อเวลาลงแล้วรูปไม่ไปอ่ะ
รูปไม่ไปคือไง
รูปค้าง รูปมันค้างอยู่
หมายถึงว่ารูปบ้านที่ขึ้นมาเนี่ยเหรอ
จ้ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้มันไม่ลบออก เมื่อเช้าก็คุยกับน้องอยู่ที่ไทย ก็กดขึ้นมา ส่งไปใน message นี่แหละ กดขึ้นมาแล้วก็พูดเวลาเขาลงเขาลงไปแล้ว รูปยังค้างอยู่ <chuckles> ลบไม่ออก
มันเป็นมันมันอาจจะเป็นที่เครื่องเราก็ได้ เครื่องเรามันยังช้ามันนั่นอยู่
อืม
สรุปแค่ว่า โอเค ส่งไปใน Messenger ใน ไลน์ ในอะไร ขึ้นมาได้ปกติ ขึ้นตามลิงก์เนี่ย ถ้าลิงก์มันสมบูรณ์ก็ขึ้นมาได้ ถ้าเครื่องมันรองรับ แค่นั้นเอง
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้แล้วมันทำแบบใหม่แต่ก่อนมันต้องวางลิงก์ก่อนแล้วค่อยส่งไปให้เขาแล้วก็กดไลค์อันนี้เราไลฟ์สดแล้วเราจดกดสามจุดแล้วเชิญตรงแขกแล้วก็กดลิงก์
ใช่ใช่ มันเพิ่มขึ้นมาเมื่อก่อนมันไม่มี
ค่ะ
พี่พี่พี่อัมพรกดจุดสามจุดแล้วแคปหน้าจอให้ผมหน่อยแล้วส่งมาให้ผมหน่อย
เนี่ยมันเป็นเอ่อกดแล้วตรงนี้ไม่มีมีแต่แชร์กับผู้นำออก
ไม่ไม่เป็นไร กดตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปก่อนแล้วกดให้มันมีคำว่าเชิญแขกแล้วคัดลอกอ่ะ หน้านั้นแล้วก็แคปแคปให้หน่อย
อ๋อ
แล้วส่งมาให้หน่อย จะทำจะทำไอ้ทำคลิปนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อันอันนี้มีผู้นำออก ลงแล้วเราจะไปทางไหนล่ะที่นี่